มองย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว กรุงเทพมหานครยังเป็นเมืองหลวงเล็กๆของประเทศที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองที่หลากหลายประเทศมุ่งหน้าที่จะมาทำธุรกิจค้าขาย บางก็มาตั้งรกรากจนเกิดเป็นย่านการค้าของชาวต่างชาติในประเทศไทยอย่างย่านสำเพ็ง เพราะความเจริญทางธุรกิจนี่เองทำให้การคมนาคมของกรุงเทพเติบโตขึ้นตามไปเป็นลำดับ จวบจนปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ LMG ประกันภัยยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ from Thailand. Welcome to L M G Insurance.
LMG ประกันภัยติดอันดับ top ห้า ของบริษัทประกันภัยชั้นนำในเมืองไทย และเป็นบริษัทประกันภัยรายเดียวที่นำเอาเทคโนโลยีไฮเทคมาช่วยอำนวยความสะดวกในการให้บริการกับลูกค้า เพื่อให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ภายใต้การบริหารงานของบริษัทแม่ Liberty Mutual ซึ่งได้ถือโอกาสดีในปีนี้ที่บริษัทได้ดำเนินงานมาครบ หนึ่งร้อย ปีพอดี จึงขอมอบของขวัญตอบแทนสังคมให้กับทุกประเทศที่มีสาขาตั้งอยู่ ภายใต้โครงการ A Hundred Gifts LMG ประกันภัยได้เลือกมูลนิธิเมาไม่ขับ ด้วยสำนึกของความห่วงใยที่เรามีให้กับลูกค้าเสมอมา มิสเตอร์จอห์นฟู ประธานบริหารสูงสุด LMG ประกันภัย เล็งเห็นความสำคัญ จึงเลือกมูลนิธิเมาไม่ขับ มาเป็นผู้รับของขวัญ A Hundred Gifts นี้ ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือเทียบเท่า สามแสน บาท โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ องคมนตรีเป็นผู้แทนรับมอบ ซึ่งเราตั้งใจว่าของขวัญชิ้นนี้จะช่วยต่อยอดให้มูลนิธิสามารถนำไปช่วยเหลือสังคม และร่วมจัดสร้างโครงการรณรงค์ต่างๆ เพื่อให้คนไทยทั่วประเทศขับรถปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ นอกจากนี้ LMG ประกันภัยประเทศไทยยังพร้อมใจกันไปเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อมอบเป็นของขวัญตอบแทนสังคม เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี Liberty Mutual ซึ่งพนักงานทุกคนก็ร่วมงานนี้ด้วยความเต็มใจ และก็ได้รับความประทับใจกลับไปเช่นกัน และกิจกรรมนี้สำนักงานใหญ่ไม่ได้ทำเพียงลำพัง สาขาต่างจังหวัดของ แอล เอ็ม จี ที่มีอยู่ทั่วประเทศ ก็ร่วมสนับสนุนโครงการ Serve with Liberty โดยการบริจาคเงิน สิ่งของ เสียสละเวลา แบ่งปันความรักให้กับเด็กๆ ตามโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารด้วย ถึงวันนี้เรารู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างมาก ในโอกาสที่ Liberty Mutual ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในปีนี้ พวกเราได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองในโอกาสนี้ขึ้น พนักงานทุกคนดีใจที่ได้พบปะสังสรรค์กับผู้บริหารฝ่ายต่างๆ ทั้งยังได้เจอเพื่อนๆ จากแผนกอื่น พวกเราสนุกสนานกันมาก นอกจากนี้เรายังรู้สึกภูมิใจที่ได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงจากสำนักงานภูมิภาคเอเชีย คุณลูเซียโน ซูซูกิ Chief Operating Officer Liberty International Asia Pacific Region และทีมผู้บริหารมาร่วมงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองกับพวกเราด้วย เติมเต็มให้งานในค่ำคืนนั้น เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขกันทั่วหน้า ทั้งสำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศ
ขออวยพรให้ Liberty Mutual ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีก หนึ่งร้อย ปี ขอบคุณค่ะ
Looking forward to another hundred years of prosperity. Thank you.